ลุ้นเลยณเดชน์โชว์ความหวาน เผย แพลนแต่งญาญ่าโชว์ความหวานให้ได้เห็นกันมากขึ้นสำหรับคู่จิ้นคู่จริงอย่างณเดชน์คุกิมิยะ และสาวญาญ่าอุรัสยาที่งานนี้ฝ่ายชาย ได้บอกเล่าเรื่องราวความรักเลยไปถึงแพลนแต่งงานให้ได้ฟัง ก่อนที่จะไปร่วมงานแถลงเปิดตัวภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องอ้ายคนหล่อลวงที่ศูนย์การค้าเอ็มคอร์เทียว่า โดยนักข่าวได้บอกว่าตอนนี้สังเกตว่าเรามุงมิงขึ้น และอาการมุงมิงมันเกิดจากความคิดถึงใช่ไหม ซึ่งหนุ่มณเดชน์ก็ได้บอกว่าก็เป็นแบบนั้นครับ เราโตขึ้น ความรู้สึกห่วงใยเราอยากให้เขามากขึ้น และมันก็หลายๆอย่าง มันเกิดมาจากความสุขแหละเนอะ และนักข่าวยังถามต่ออีกว่าแฟนๆ อยากเห็นลูกสาวของญาญ่าถึงขั้นทำรูป ซึ่งณเดชน์ก็ได้บอกว่าน่ารักดีน้องเดมี่ใช่ไหม เราก็กรี๊ดกราดน้องอยู่นะดูใน IG ซึ่งก็แล้วแต่เขาจะมาละเนาะ บางทีพ่อแม่หล่อสวยก็ไม่รู้ ลูกจะเป็นยังไงเหมือนกันต้องทำบุญเยอะๆแล้วกันช่วงนั้น และยังได้ถามต่อว่าถ้าวันนี้ณเดชน์และญาญ่าแต่งงานกันคิดว่ามันเร็วไปไหม ซึ่งหนุ่มณเดชน์บอกว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่เร็วไป ผมแค่อยากถ้ามีโอกาสวันนั้นวันที่เราขอ หรือว่าวันที่แต่งงานเป็นงานพิธีมันมีการเตรียมอะไรค่อนข้างเยอะ เราต้องวางแผนดีๆจริงๆในใจลึกๆ มันก็พรั่งพรูอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนานา เราก็อยากให้ทุกอย่างมันสบายใจทั้งสองฝ่าย งานเราก็เยอะด้วย ส่วนเรื่องแพลนแต่งก็ยังครับยังเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ส่วนคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนั้นก็บอกว่าแล้วแต่ลูกๆเลย และอีกอย่างก็รู้จักอยู่กับน้องมานาน เป็นอะไรที่สุดแล้วก็คงเป็นคนนี้แหละ ไม่ต้องมีอะไรต้องคิดเยอะ แต่แค่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าจะมีคิดไว้ แต่ว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก ทั้งโควิดด้วย ก็ทำอะไรไม่ได้ งานก็ย่นลงมาหมด สมมติว่าเราคิดไว้ปีหน้าก็ต้องเลื่อนไปอีกแล้ว นั่นเองล่ะค่ะ